สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Boy Excavators นะครับ มาดูงานสร้างสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีนะครับผม ตอนนี้สระน้ำเรานี่ ชั้นล่างยังไม่ได้ขุดนะครับ ดูดน้ำอยู่นะ เมื่อคืนน้ำเต็มเลยนะครับ ถ้าดูดแห้งนี่เราจะฟักข้างล่างนะครับ อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไปปิดสระก็จะเสร็จนะครับ แต่ทีนี้มันยังไม่แห้งนะก็ที่เหลือนี่คือเอาไว้ปิดสระนะครับเนี่ยดินที่เหลือนี่นะฮะ พอดีนะครับผมเพราะว่าตรงนั้นมันต่ำอยู่ขี้เกียจ ก็เลยรอน้ำแห้งก็เลยไปตักหน้าดินก่อนนะฮะ ตักหน้าดินมาถม ไม้ขมบนะครับ หน้าดินสวยๆเพราะว่าชั้นล่างไอ้แถวแถวแปลงล่างนี่คือ ดินไม่สวยนะครับ ก็เลยทางเจ้าของที่ ให้ไปเอาหน้าดินข้างบนนะครับ มากอง เดี๋ยวไมโครมาเขี่ยเข้าหลักแล้วก็ปั้นๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ดูดน้ำรอไปก่อนนะฮะถ้าสมมติว่าน้ำแห้งปุ๊บ เดี๋ยวเรามาขุด นะครับ เดี๋ยวลงไปแต่งข้างล่างอีกแล้วก็ขุดถอยหลังกลับ ขุดเสร็จในสระตรงนี้น้ำเต็มเลยนะ เพราะมันอยู่ติดสระลูกใหญ่ น้ำดีจัดเลยนะออกรอบสระไปหมด เฮ้ยชนหลักแล้วเหรอพี่ ชนหัว เทข้างหลักกลางหลักไม่ได้นะกลางหลักมันไม่มีคนโบกกลางหลักแต่มันแนวมันหาย เอาปักไว้เป็นแนวเป็นแนว เดี๋ยวไมโครมาปั้นแล้วเขี่ยเข้าหลักเข้าหลัก มาอ่ะวิ่งกัน4คันนะครับอีซู เดก้า240สีม่วง อ้าว วันนี้มีอีซู3คันฮีโน่คันหนึ่ง เครื่อง2ตัว